อันนี้นะคะหนูนาก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานในโปรเจกต์ The Ladies กับเพลง อย่าให้ความหวังทั้งทั้งที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ เป็นเรื่องราวของความรักของ สาม คนนะคะ คือหนูนาเนี่ยกับพี่เต้ยเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วเราเป็นแฟนใหม่เขาแล้วพี่เต้ยกับพี่ดิวเนี่ยเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แล้วพี่เต้ยก็เหมือนแบบทำไมก็ยังไม่ลืมพี่ดิวสักทีแล้วบอกว่าให้เราแบบเออรอหน่อยนะและเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับทั้งสองคนนี้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาร่วมแบบว่าใน
โอ้
MV ของหนูนา
ก็ ก็ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีจะเป็นเป็น MV ครั้งแรกที่อ่ะเอาเข้าจริงๆคือดิวเล่นเป็นตัวค่อนข้างร้ายหน่อย
เออ
มีความมั่นมั่นหน้ามั่นหน้าตัวเองนิดนึงว่าว่าผู้ชายรักเรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นครั้งแรกกับการเล่นเล่น MV ที่เป็นบทบาทแบบนี้ค่ะ
อาเต้ยล่ะครับทำไมถึงแบบว่าให้แบบคนแบบมั่นหน้าเราอะไรอย่างงี้เขาต้องมารักเราด้วยอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ทุกอย่างมันเป็นความผิดที่ผมเองนะหากที่ผม
เอ้า โอ้
โอ้ ย คือ มันผิดที่เราเองเพราะว่าเราอ่ะไม่ลืมรักเก่าเองเราน่าจะเริ่มเริ่มต้นกับหนูนาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผู้ชายที่ลังเลเนี่ยไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยครับชีวิตจริงผมไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับดีใจครับดีใจเป็นการร่วมงานครั้งแรกเลยกับสองสาวรู้สึกว่าหนูนาจะพูดเก่งมากเลยเท่าที่เท่าที่ได้ยินมาแต่เช้านี่ได้ยินเสียงหนูนาตลอดเจ้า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 ตลอดเลยอ่ะ
เออ อ่า
ส่วนพี่ดิวก็จะมาแนวแบบเซ็กซี่ไม่ยอมให้เรียกพี่เรียกดิว
อายจัง อ่า
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็ของดิวก็ดีใจค่ะจริงๆชอบน้องเขาตั้งแต่น้องแบบเป็นเด็กๆแล้วอะที่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าแบบวันนี้คือจะได้มาเล่น
เป็นเด็กๆค่ะ
MV ของน้องเขาก็โอเคค่ะ
กลางเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับฟังกันแล้วนะคะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะกับ อย่าให้ความหวังทั้งๆที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ